เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งสำหรับเหรียญนี้เก็บไว้ตั้งแต่แรกมา ไม่ได้ผ่านการใช้เลยสวยงามสำหรับด้านหลัง ก็เป็นรุ่นสันติบาล เขียนว่าหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี สวยงามมาก และก็หายากในปัจจุบันสำหรับผู้ที่แสวงหาเท่านั้น ถึงจะได้มีสำหรับด้านพุทธคุณคงรอบด้านสำหรับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ก็เหรียญนี้สวยงามจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ผ่านการใช้ตั้งแต่ได้มาก็ใส่กรอบพลาสติกไว้เลย และก็มีอักขระยันต์ที่ท่านจารไว้